แรงแม่เหล็ก
เมื่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า คิว คิว คือประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่มีหน่วยเป็นคูลอมบ์ เคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก บี จะมีแรงมากระทำต่ออนุภาคนั้น ทำให้มีทิศการเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงไป เรียกแรงที่มากระทำนี้ว่า แรงเนื่องจากสนามแม่เหล็ก หรือแรงลอเรนซ์ เอฟ บี คือแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กมีหน่วยเป็นนิวตัน คิว คือประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่มีหน่วยเป็นคูลอมบ์ วี คือความเร็วของประจุไฟฟ้ามีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที บี คือค่าสนามแม่เหล็ก มีหน่วยเป็นเทสลา เซตาคือมุมระหว่างทิศของความเร็วของประจุไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก เมื่อต่อแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงโวลต์สูงเข้ากับขั้วแคโทดและแอโนด ทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากแผ่นแคโทด ซี เคลื่อนที่ผ่านฉากที่ฉาบด้วยสารเรืองแสง ไปยังแผ่นแอโนด เอ ซึ่งมีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าแผ่นแคโทด ซี ทำให้ปรากฏเป็นแนวสว่างขึ้น เรียกว่า แนวการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน
ทิศทางของแรงแม่เหล็ก ให้กางมือขวาออกโดยนิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือแทนทิศของแรง F ชี้ขึ้นตั้งฉากกับนิ้วทั้งสี่ แล้วให้นิ้วทั้งสี่ไปในทางทิศทางของความเร็ว V แล้วกำนิ้วทั้งสี่เข้าหาตัวเอง แทนทิศของสนามแม่เหล็ก นิ้วหัวแม่มือชี้ทิศของแรง F ถ้าเป็นประจุลบแรงที่กระทำจะมีทิศทางตรงข้ามกัน
กรณีที่ประจุไฟฟ้าวิ่งเข้าไปในสนามแม่เหล็ก บี โดยความเร็วตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก จะมีแรงกระทำตั้งฉากตลอดเวลา จะทำให้อนุภาคเคลื่อนที่เป็นวงกลม จะได้แรงกระทำจากสนามแม่เหล็กเท่ากับแรงสู่ศูนย์กลาง
สนามแม่เหล็กที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำ
หนึ่ง สนามแม่เหล็กจากกระแสไฟฟ้าผ่านในลวดตรงยาว เมื่อนำเข็มทิศไปวางใกล้ลวดตรงที่มีกระแสไฟฟ้าผ่าน พบว่าแนวเข็มทิศมีการเปลี่ยนแปลงไปจากแนวเหนือใต้เดิม แสดงว่ารอบๆลวดมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้น การหาทิศของสนามแม่เหล็กรอบลวดตรง หาได้โดยใช้กฎมือขวา ในลักษณะให้นิ้วหัวแม่มือชี้ตามทิศของกระแสไฟฟ้า ทิศทางการวนของปลายทั้งสี่จะแสดงทิศของสนามแม่เหล็กรอบๆลวดตัวนำนั้น สอง สนามแม่เหล็กจากกระแสไฟฟ้าผ่านในขดลวดวงกลม เมื่อนำเส้นลวดมาขดเป็นวงกลม แล้วผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปในขดลวดนั้น จะเกิดสนามแม่เหล็ก จากการตรวจสอบทิศของเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดกับทิศทางของกระแสไฟฟ้า พบว่าจะเป็นไปตามกฎมือขวา โดยทิศทางของกระแสไฟฟ้าตามแนวโค้งของเส้นลวด แทนด้วยนิ้วทั้งสี่ แล้วนิ้วหัวแม่มือชี้ทิศของขั้วเหนือหรือแนวเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้น สาม สนามแม่เหล็กจากกระแสไฟฟ้าผ่านในโซเลนอยด์ โซเลนอยด์คือลวดตัวนำที่มีฉนวนหุ้มหรือสายไฟ เมื่อนำมาพันเป็นขดลวดวงกลมที่มีรัศมีคงตัว เรียงซ้อนกันที่ขดเป็นรูปร่างคล้ายสปริง จากการศึกษาพบว่าเมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปในขดลวดโซเลนอยด์ จะเกิดสนามแม่เหล็กรอบๆโซเลนอยด์ คล้ายกับเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดจากแท่งแม่เหล็ก
แรงระหว่างลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้า
ที่หนึ่งนะคะ แรงระหว่างลวดตัวนำเนี่ยวางขนานกันและมีกระแสไฟฟ้าผ่านที่กระแสไฟฟ้าในลวดทั้งสองมีทิศทางเดียวกันค่ะ
ทองแดงที่มีกระแสไฟฟ้าผ่าน จะเกิดสนามแม่เหล็กรอบลวดทองแดง ลวดอลูมิเนียมมีกระแสไฟฟ้าวางในสนามแม่เหล็กที่มาจากทองแดง จะเกิดแรงกระทำคือ แรงดูด แรงระหว่างลวดตัวนำวางขนานกัน และมีกระแสไฟฟ้าผ่าน ที่กระแสไฟฟ้าในลวดทั้งสองมีทิศทางตรงกันข้ามกัน เกิดสนามแม่เหล็กรอบๆลวดทองแดง และลวดอลูมิเนียมอยู่ในสนามแม่เหล็กด้วย จะเกิดแรงกระทำคือ แรงผลัก
ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต ขอบคุณยังไง ยังไง ไป ไป ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ